การเจริญปัญญา 1. ความหมายของการเจริญปัญญา ปัญญาคือความรู้แจ้ง ความเข้าใจตามความจริง การเจริญปัญญาคือการฝึกสังเกต เรียนรู้ เข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ใช่การเรียนรู้แบบหนังสืออย่างเดียว แต่คือการเห็นจริงในชีวิตประจำวัน 2. พื้นฐานของการเจริญปัญญา สังเกตกาย เห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย รู้ว่าไม่ถาวร เกิดแล้วก็ดับ เช่น เห็นการเจ็บ ปวด ร้อน เย็น เข้าใจความไม่เที่ยง สังเกตเวทนา คือความรู้สึก รู้เท่าทันความสุข ความทุกข์ และความเฉย เห็นว่าความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วดับไป สังเกตจิต คือรู้ทันความคิดและอารมณ์ เห็นว่าจิตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ยึดถืออารมณ์หรือความคิดว่าเป็นตัวเรา สังเกตธรรม คือความจริงของธรรมชาติ เห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วดับไป 3. วิธีเจริญปัญญาในชีวิตประจำวัน สังเกตกาย ใจ และความคิดขณะทำงาน ทำกับครอบครัว หรืออยู่กับเพื่อน ตั้งคำถามเบาๆ กับตัวเองเช่น ตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร สิ่งนี้ถาวรหรือไม่ นำสติและความเข้าใจไปปรับตัว ไม่ปล่อยใจจมอยู่กับความทุกข์ 4. ผลของการเจริญปัญญา ใจสงบขึ้น เข้าใจความจริงของชีวิต เห็นความทุกข์และความสุขตามความเป็นจริง ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ถาวร ทำให้ชีวิตมีสติ สมาธิ และการตัดสินใจชาญฉลาด การเจริญปัญญาคือการฝึกให้เห็นความจริงของกาย ใจ และธรรม ไม่ใช่การคิดมาก หรือซับซ้อน แต่คือการสังเกตและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ยิ่งฝึกสม่ำเสมอ ปัญญาก็ยิ่งเกิด ใจยิ่งสงบ และเราจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น
จิต รู้ทันใจและอารมณ์ ใช้สติปัฏฐานสี่ สังเกตกาย ใจ และธรรม ฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สติอยู่ตลอดเวลา ฝึกสมาธิที่ถูกต้อง ทำใจสงบและมั่นคง พัฒนาต่อด้วยการเจริญปัญญา เห็นความจริงของชีวิต ชีวิตก็สงบและเป็นสุข